大家好 สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนชั้นม หนึ่ง ทุกๆคนนะคะ คาบภาษาจีนวันนี้นะคะ มาพบกับเหล่าชื่อลี่นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปเรียนกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะยังอยู่ในหมวดของการทบทวนคำศัพท์ก่อนนะคะ ในช่วงต้นคลิปนะคะ คำว่าสาขาวิชาออกเสียงว่ายังไงคะ เด็กๆจำได้ไหมคะ อ่า 科目科目科目ก็คือสาขาวิชาตามหลักสูตรนะคะ อย่าลืมนะคะ เด็กๆได้ทบทวนคำศัพท์กันไหมเอ่ย เรามาทบทวน สาม วิชาแรกนะคะ ไทหยูเคอ ไทหยูเคอ วิชาภาษาไทยนะคะ 英语课英语课 วิชาภาษาอังกฤษ 汉语课汉语课 วิชาภาษาจีน 数学课数学课 วิชาคณิต 科学课科学课 วิชาวิทยาศาสตร์ 艺术课艺术课 วิชาศิลปะ ต่อมานะคะ 社会课社会课 วิชาสังคม 历史学历史学 วิชาประวัติศาสตร์ ต่อมานะคะ 体育课体育课 วิชาพละศึกษา ต่อมานะคะ 职业课职业课 วิชาการงาน 童军课童军课 วิชาลูกเสือ สุดท้ายนะคะ 计算机课计算机课 วิชาคอมพิวเตอร์ ต่อมานะคะ เรามาดูการแต่งประโยคนะคะ ไม่ยากนะคะ ประโยคคำถามนะคะ เรามาเริ่มจากประโยคคำถามก่อนนะคะ ประโยคคำถาม你喜欢上什么课？你喜欢上什么课？你ก็คือเธอ喜欢ชอบ上ก็คือเรียนหรือว่าเข้าเรียนนั่นเองนะคะ什么课什么课ก็คือวิชาอะไรนะคะ你喜欢上什么课เธอชอบเรียนวิชาอะไรนะคะ ต่อมานะคะ ประโยคคำตอบเราจะตอบว่ายังไงเอ่ย我喜欢上泰语课。我喜欢上泰语课。ฉันชอบเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ เรามาดูการสนทนาตัวอย่างนะคะ เด็กผู้หญิงคนแรกถามว่า你喜欢上什么课？你喜欢上什么课？เธอชอบเรียนวิชาอะไรนะคะ เด็กผู้หญิงคนที่สองตอบว่า我喜欢上数学课。我喜欢上数学课。ฉันชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ我们来看作业เรามาดูการบ้านนะคะ บทสนทนานะคะ ที่เราได้เรียนได้อ่านไปเมื่อสักครู่นะคะ ให้เด็กๆแต่งประโยคสนทนาสองข้อ พร้อมคำแปลลงในสมุดคัดจีนนะคะ เหมือนกับสไลด์เมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่เราชื่อได้อ่านไปนะคะ อย่างเช่น你喜欢上什么课เธอชอบเรียนวิชาอะไรนะคะ แปลด้านหลังนะคะ เวลาตอบนะคะ我喜欢上历史学ฉันชอบเรียนวิชาประวัติศาสตร์นะคะ หรือ我喜欢上汉语课ฉันชอบเรียนวิชาภาษาจีนนะคะ แบบนี้นะคะ นับเป็นหนึ่งข้อนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆทำแบบนี้นะคะ สองข้อพร้อมคำแปลนะคะ เด็กๆอาจจะไม่ต้องวาดรูปก็ได้นะคะ อาจจะเขียนเป็น A สนทนากับ B แบบนี้ก็ได้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ เราซื้อก็อยากฝากให้เด็กๆทบทวนคำศัพท์ แล้วก็รูปแบบประโยคนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านด้วยนะคะ และเปิดเทอมเรามาเจอกันนะคะ สำหรับคาบเรียนภาษาจีนในวันนี้นะคะ เหล่าซื้อก็ต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป สำหรับวันนี้你们再见บ๊ายบาย。